สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีเรื่องราวของเกจิอาจารย์ดัง แห่งจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นก็คือ หลวงปู่ศิลา สิริจันโท ล่าสุดก็ทำเอาฮือฮาเป็นอย่างมาก เมื่อต๊อดปิติ บอลภราดร เข้ากราบหลวงปู่ศิลา เกจิที่ลาบสูง โชว์รอยสักที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ศิษยานุศิษย์และประชาชนผู้ที่เคารพนับถือ นับหมื่นหลั่งไหลเดินทางมา เพื่อเข้าร่วมพิธีถวายกุฏิพระราชวัชรธรรมโสพล หรือหลวงปู่ศิลา สิริจันโท ที่ธรรมอุทยาน หลวงปู่ศิลา สิริจันโท เพื่อชมบารมี และเข้ากราบสักการะเกจิชื่อสายปฏิบัติ โดยต๊อดปิติภิรมย์ภักดี สามีนุ่นวรนุช ก็เป็นอีกหนึ่งศิษยานุศิษย์ที่ได้ไปร่วมงาน และเข้ากราบหลวงปู่ศิลา พร้อมกับโชว์รอยสักใหม่สุดขลัง ซึ่งได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า เข้ากราบหลวงปู่ศิลา และได้โพสต์รูปคู่กับบอลภราดร และโชว์รอยสักที่เหมือนกันเป๊ะ พร้อมข้อความว่าเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกครับ ส่วนทางด้านของบอลภราดรก็ได้โพสต์ภาพเข้ากราบหลวงปู่ศิลา พร้อมกับระบุข้อความว่า หลวงปู่ศิลา สิริจันโท วัดพระธาตุหมื่นหิน วชิรโสพลญาณ และนอกจากการสักแล้ว สิ่งที่ประชาชนและลูกศิษย์อยากมีไว้ในครอบครอง นั่นก็คือ วัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลา เพราะเชื่อกันว่า หากนำติดตัวจะเป็นสิริมงคล แคล้วคลาด ปลอดภัย ทำสิ่งใดประสบความสำเร็จนั่นเอง